สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีการแยกพอร์ตในแอป Dime กันเออเขามีอัปเดตใหม่มาแล้วก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันแล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานายป๊อปคอร์นขอบคุณนะครับที่อยู่เคียงข้างเรามาทุกเดือนเลยนะครับสั่งป๊อปคอร์นนะครับตั้งแต่ราคาส่งนะตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับมีทั้งเป็นกระปุกมีทั้งเป็นห่อนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นนะครับมีคลิปสอนการทำป๊อปคอร์นที่ช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นแล้วก็มีเครื่องทำป๊อปคอร์นจำหน่ายกันด้วยนะครับทุกคนก็สามารถไปติดตามรับชิมรับชมกันได้ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะสำหรับ Dime แยกพอร์ตมาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะทุกคนเข้าไปที่แอป Dime นะครับแอป Dime แล้วไปกดคำว่าทรัพย์สินทรัพย์สินทรัพย์สินนี่ให้ดูพอร์ตนี่รู้สึกเขินๆยังเลยนะครับพอร์ตมีหุ้นไทยเนี่ยติดลบอยู่นะครับเอ่อกองทุนรวมนี่ยังบวกนะหุ้นสหรัฐก็บวกอยู่นะอ่ะพอเข้าทรัพย์สินเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดคำว่าพอร์ตของฉันนะครับอ่ะพอร์ตของฉันมันจะเจออย่างนี้นะครับมีคำว่าสร้างพอร์ตใหม่ตรงนี้นะทุกคนสังเกตให้ดีสร้างพอร์ตใหม่เราก็สามารถสร้างพอร์ตได้ตรงนี้นะครับพอกดสร้างพอร์ตใหม่เข้าไปสิ่งที่ต้องทำก็คือหนึ่งนะครับตั้งชื่อพอร์ตนะครับเอ่ออาจจะแบบมีตัวอย่างเนี่ยปันผลงามหุ้นร้อยเด้งเกษียณสลาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีชื่อตัวอย่างให้นะทุกคนแล้วก็ตั้งชื่อพอร์ตว่าระยะยาวแล้วกันมีเป้าหมายอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับจะเจอคำว่าเลือกสินทรัพย์เลือกสินทรัพย์เราก็กดเข้าไปได้เลยนะทุกคนเลือกสินทรัพย์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะในแอป Dime เรานะไม่ว่าจะเป็นเงินฝาก เอฟ ซี ดี หรือว่า Dime Save นะครับมีหุ้นมีกองทุนอ่ะมี เอส ซี บี นี่ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆนะครับมีหุ้น เอส แอล จี พี จี อันนี้เป็นชื่อหุ้นที่เรามีนะหุ้นไทยก็มีนะทุกคนเราจะลองเลือกวูนะวูวูผมบวกอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนลองเลือกวูเข้าพอร์ตนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะมันก็จะมาโผล่หน้านี้หน้าเมื่อกี้นี้แหละครับก็จะมีวูอยู่ตรงนี้นะครับว่าเอาเข้าพอร์ตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กดสร้างได้เลยครับกดสร้างปรึ้ง กดสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับวูมันก็จะเข้าไปอยู่ในพอร์ตของฉันในพอร์ตระยะยาวที่เราตั้งชื่อเอาไว้เห็นไหมเราสามารถเลือกหยิบได้หลายตัวนะเนี่ยอยากหยิบตัวไหนเข้าไปก็ได้หลายตัวอาจจะเป็นปันผลอาจจะเป็นเติบโตอาจจะเป็นระยะสั้นอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับแต่เบื้องต้นมันก็จะเข้าไปอยู่ในพอร์ตของฉันตรงนี้ในระยะยาวนะครับแต่ว่านะครับพอไปดูสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยไอตัววูเนี่ยมันก็ยังอยู่ในหุ้นสหรัฐอยู่มันไม่ได้แยกออกจากกันนะสินทรัพย์ทั้งหมดก็ยังอยู่นะครับวูนะครับก็ถูกเคลื่อนย้ายทั้งหมดเข้าไปในพอร์ตมันไม่สามารถแบ่งได้ด้วยนะสมมุติผมจะเอาวูสักหนึ่งร้อยหุ้นนะของวูไปไว้ในพอร์ตหนึ่งแล้วเอาอีกร้อยหุ้นไปไว้พอร์ตหนึ่งไม่ได้มันไปทั้งตัวเลยมีเท่าไหร่ไปหมดจริงๆเราก็อยากจะแบ่งไม้ไว้เล่นนะว่าแบบเอ้ยไอ้วู เอ่อก้อนนี้เก็บไว้ระยะยาวนะครับ หรือว่าบูก้อนนี้เอาไว้ขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยังทำไม่ได้นะทุกคน เออเราก็ต้องไปซื้อขายเอาเองไปหาเครื่องคำนวณข้างนอกกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นนี้ก็มีพอร์ตแยกได้ ก็อาจจะเก็บไว้ว่าเอ้ยอันนี้เป็นหุ้นลุ้น อันนี้เป็นหุ้นถือยาว อันนี้เป็นหุ้นกระแส หุ้นเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เรานะครับ ใส่พอร์ตได้ทั้งเงินสด ใส่พอร์ตได้ทั้งหุ้นอเมริกากองทุน หรือว่าเป็นหุ้นไทยนะครับ เป็นทองก็ได้นะ ทรัพย์สินทั้งหมดได้หมดเลย ก็อยู่ที่เราเลือกว่าจะใส่อะไรเข้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวปักตะกร้า มีตะกร้าด้วยนะ ใครอยาก support เราก็สามารถกดซื้อปลาสลิดได้ <laughs> ชอบส่วนตัวชอบปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดทอดกรอบอร่อยมากนะ เออร้านไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าอยู่ใน Shopee ก็ลองกดสั่งกันดูแล้วกันนะทุกคน โอเค คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย